กลิ่นยอเนี่ยหอมหาเรื่องนะหอมไปเตะจมูกเลย แต่อย่าไปยุ่งกับเขานะมดแดงเยอะ นี่คือต้นยอป่านะคะ เนี่ย หอมไกลจริงๆนะจะบอกให้ หอมเตะจมูกเลย หอมเตะจมูกไปเลยยอป่านี่หอมหอมหอม มันหอมจริงๆยอป่า แต่มดเยอะ ยอป่าหอมชุยเลย หอมมากเลยนะคะ ต้นยอป่านี่ นี่คือต้นยอป่านะคะ เนี่ย หอมไกลจริงๆนะจะบอกให้ เนี่ยคือต้นยอป่านะคะ ปลูกแล้วออกดอกชวนดม ดอกเหมือนกับ ต้นประดู่เหมือนกันนะกลิ่นเหมือนต้นประดู่นะคะยอป่า หอมฉุยเลยมดแดงเยอะมาก นี่หอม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  แต่มดแดงเยอะเป็นพิเศษ มดแดงเยอะ ถ้ามดแดงเยอะนี่แสดงว่าของดี ของหวง ของหวงของเจ้ามดแดง หอมจริงๆนะเนี่ยอย่าไปยุ่งของเขาเชียวมดแดงเยอะมาก โอ้ยหอมจริงๆ หอมฉุยเลย หอมฉุยเลยยอป่า หอมจริงๆหอมจะต้องแวะ แวะดมแล้วแวะดมอยู่หน้าบ้านเองนะคะ ไม่ได้ปลูกแต่กลิ่นไปเตะจมูกถึงบ้านเลยนะคะ กลิ่นเข้าหาเรื่องจริงๆกลิ่นหอมนะคะกลิ่นไปเตะจมูกเลยแหละจะบอกให้ กลิ่นยอเนี่ยหอมหาเรื่องนะหอมไปเตะจมูกเลย แต่อย่าไปยุ่งกับเขานะมดแดงเยอะ มดแดงเพียบ